สบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยมาพบมาพ้อมื้อนี้ก็อยู่เฮือนสาวเหมยบ้านป่าเนาะทุกคนเนาะ ชื่อเพิ่นก็อยู่ป่าอยู่ดงพุ่นหรอก <laughs> โดยก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มาถามไถ่เพิ่นแล้วละบ่ลำไร่ลำนาทุกคนเลย อันนี้ก็สิเป็นลูกชายเพิ่นเนาะ ท้าว เจ อาร์ น้อย สบายดีดูสบายดีป้าดุงดู
สบายดีสบายดี
เจอาร์เอ้ย
จ้า
เจ อาร์ สบายดีดู
ป้าขี้อาย
โอ
โอ้ยขี้อาย
้ ย
สบายดี
สบายดี
บ่
เข้าไปหาเสมยหูเป็นอะไรเนาะ
บ่ได้อัน
หลังจากหูข่าวหูข่าวว่า เฮ้ย สบายดีเสมย
โดยสบายดีเด้อบ้าเดี๋ยวแต่งหน้าแต่งตาจ้ะ
อื ม ตะกี้ว่าลงลำนานะ
บ่บ่บ่ได้ลงมื้อนี้นะหยุดซ้ำมื้อนี้นะ
เป็นอะไรมือค่ะ
โอ้ยมือฮะ
อืม
ออกหากำลังบาดแล้วเมื่อกี้นี่นะ
บ่
แม่น
เด็บได้จ้ะ
เล็บออกหมด ยังเหลือครึ่งหนึ่งแม่นออก
โหดแท้ เหลือครึ่งหนึ่ง
เหลือครึ่งหนึ่งไว้ให้เห็ดเห็ดมูลเห็ดมังครึ่งหนึ่ง
<laughs> โอ้นิ้วก้อยซ้ำเนาะ
แม่นบอกอันมันเป็นนิ้วมันอยู่ในนิ้วก้อยเจ๊อะ อย่าหลินลูกไปแม่พาพาเมื่อเพื่อนแม่พาเมื่อบ้านนั่นน่ะนะ
อืม
ออกมา มาพี่ มาไว้ มาไว้ เห็นแต่ตื่นข่อยบ่ได้เข้าเขาบ่ได้ยินได้ว่าเจ้ามานะ
โหคิดว่าลงให้หน้าซะดอก
ลูกเขาบ่ บ่ เอาโทรศัพท์อันมาออกมาลูกเอาโทรศัพท์มาไป เอาฉันจะมาไป
เอาโทรศัพท์ออกมาเบิ่งไป ไป เขากล้องนะแม่เมยบ่ ฮันได้แม่เมยนี่นะเอาแม่แม่ทอมนะเห็นบ่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นปะ
เฮ้ยเช็ดชูบัดนี้สิได้ถ่ายอยู่บ่อ่ะป้าก็
อยู่ต้องกันเจอา
เออนั่งแนวนี้แหละเนาะไผสิดื้อบ่ ผู้ใหญ่อาออกกล้องป้าลุงเห็นได้นี่นะป้าลุงอยู่ทางไกลพู้
อืม เจอามาถ่ายกันเอาถ่ายถ่ายไปเจอาก็ถ่ายกันเด้อ
อืม โอ้เจอาก็ถ่ายคือกันบ่นี่
เอาถ่ายเอานั่งถ่ายมันน้ำไม่น้อยยังกันก็ไม่น้อยไปไหมเอานั่งพี่ดามานั่งพี่อืมโอ้ยนั่นแหละไปเปิดเด้อ
เนาะ โอเคเนาะแล้วแล้วลำนานะ
ยังยังบ่แล้วอันน่าสิแล้วมื้อนี้เพราะว่านายยังซ้ำให้
อืมอืม
นางซ้ำให้ว่าสิบุกให้มันแล้วเมื่อวานนี้
บ่แล้วซ้ำ
บ่แล้วซ้ำยังแล้วซะนะ
เป็นแนวใดจะมือนะ
อ๋อ มื้อ เล็บออกอันความหมายเมื่อวานนี่ข้อยน่ะไปให้อัน เอ่อคนใกล้ๆนั่นแหละเขาเจ้าอัน
อืม
โลกาให้เอาอยู่หน้าเขาเจ้าเนาะก็เลยว่าขี่รถสิไปเอากินข้าวกับนางพรมาซอยเมื่อวานนี่หั้นนะ
อืม อื
แล้วพากันขึ้นมาแต่ดำนาแล้วก็สิไปเอาอันกินข้าวแล้วก็สิไปเอาเอาก้า
ม อืม
ไปค่ะไปไขประตูนี่นะไปไขประตูอยู่ในหน้าอันเขาเจ้ากับข้างนี่
เออ
ไปไขปึ๊บ เพราะว่ามันประตูมันผัดใหญ่สำคานี่นะความหมายนะมันใหญ่สำคาเนี่ยมันมันมันแบบคอยไปไขตัวนี้ออกมา
อืม
ตัวนี้ไปเดิงใส่กันหนีบใส่กันทันทีมือเขาไปถือซะมันขัดใส่กันนะอ๋อออกเบิดเล็บตะกี้ว่าเล็บเจ้าของก็บ่ได้ออกแหละ
เออ ออกเลย
คือว่าธรรมดาบ่ได้เจ็บแต่ฉันมันมึน
มันมึนเนาะ
อ่ะก็ยืนเซยอยู่นะ
อืม บ่
ยังมาเบิ่งว่าอ้าวเอี้ยขาวๆแถวนี้วะเลือดกันไหลเอ้าเล็บออก
เออ ป๊า
โอ๊ยจั่งแม่นซะ
เป็นแนวใดแบบเจ็บแรงอยู่บ่
เจ็บแบบเห็นเลือดก็บ่เคยเป็นจักเทื่อเห็นเลือดเล็บออก
อืม
แบบสิเป็นลมนะ <laughs> ใครแต่ได้นางพรเนี่ยไปช่วยนะ
เออ
เออ อ่ะสบายดีป่ะลุงลูกสบายดี
สบายดีป่ะลุงก่อน
ไป
โอ้
เด้อ
แบบนี้มีรางวัลให้หรือเปล่าแบบนี้
อ่ะมันต้องมีรางวัลให้หรือเปล่ามีรางวัลยังบ่นี่
เนาะสบายดีสบายดีคักแน่
น้ำมันไม่ต้อง
เออ
อืมเนี่ย อันนี้แหละความหมาย้ว่าสิให้มันแล้วข้อยบุกว่าสิให้มันแล้วเด้แล้วก็พอดีอันเจ็บก็บ่ได้อยู่ดอกขับในเรือนเนี่ยบ่มีคนขับรถซาเล้งเป็น
โอ ย อืม บ่
เจ็บก็ได้ไปเอาคือเก่า <laughs> จับรถก็นั่นนี่แหละ
<laughs> ยังสู้ชีวิตอีกอยู่
ตอนนี้ไป อ่าสู่ไปอีกแล้วก็ลงไปอีกลงไปเอาอันก้าลงไปให้อีแม่อยู่ในนาแล้วก็คนืใส่เพิ่นนี่หาใครแต่เด็กน้อยเมื่อวานนี่เพิ่นอันหลายคนเนี่ยก็เลยให้เขาเจ้าสามสิบพันค่าหิ้วมาให้
อ ม อื
เออแล้วก็จ่ายค่าก้าไปพร้อมหั้นนะ
มอือๆ โดยโดย
ใครแต่โชคดีอีกแบบหนึ่ง
เนาะ
อ่าสั่นละพอแฮง
โอ้ โชคร้ายก็ยังมีความสุขดีอยู่ทุกคนเลย
แม่น
อืม มื้อนี้ มื้อนี้นะมี เอฟ ซี ข้อย
แม่นเป็นอะไร
เอ้า ข้อยถ่ายคลิปเจ้าว่าข้อยถามว่าเจ้าน่ะโสดบ่ เจ้าว่าโสดเนาะ
อ่า
จีบได้บ่ เจ้าว่าจีบได้ มื้อนี้เพิ่นก็เลยให้ข้อยน่ะมา บัดนี้นะเพิ่นสิจีบเจ้า ให้จีบอยู่บ่
จีบในการที่
สิจีบเป็นชู้เป็นแฟนนี่ได
ในการที่ว่าในการที่ว่าจีบเนาะเราก็เออก็ก็เบิ่งกันก่อนถ้าว่าเพิ่นโอเคกับเราถ้าเพิ่นรับเราได้เออถ้าเพิ่นจีบเราก็จีบคือกันเนาะ
อืม เออ บ่
อา
รับได้แบบใดนะลองเว้ามาเบิ่งดู
รับได้แบบเอ่อเป็นชู้เป็นแฟนเนาะแรกๆก็คือเออโอ้ลมกันเป็นชู้เป็นแฟนถ้าว่าเอ่อเพิ่นจริงใจกับเราหรือว่าเราต่างคนต่างเข้าใจกันแล้วเนาะน่าสิเลื่อนสถานะเป็นชู้เป็นแฟนอาจสิเป็นแนวอื่นก็มีแบบนี้หั้นนะเนาะอืมนั่นแหละ
อืม อืม เออเออๆแต่ว่าเพิ่นน่ะยังแบบอยากทำความรู้จักกับเจ้านี่ได้อยู่ดอกวะ
อ่าได้ได้ได้ตามความรู้จักนี่ได้แม่น
ได้อยู่เนาะ แล้วสิบ่กระทบกระเทือนบ่กับคนคุยของเจ้านะ
อืมมันสิว่าแนวใดเนาะความหมายอ่าเรื่องคนคุยเนาะคือความหมายแบบว่าอ่าต่างคนยังบ่แม่นแบบมันสิว่าแนวใดแบบว่า
<chuckles> เออ แบบใด
ถ้าว่าคนใดคนหนึ่งเฮ็ดให้เราเห็นเอ๊ะเนาะแบบว่าเขาเจ้าอันเออฮักมักเราอันอิหยังคือเพิ่นก็โสดเราก็โสดผู้ใดก็โสดถ้าผู้ใดอะมีสิทธิ์หรือว่าเฮ็ดให้แบบว่าถ้าเอาง่ายๆซะเฮ็ดให้เราแบบว่าเข้าไวก็ได้ไวหั้นนะ
อืม แม่น เออ <laughs>
<laughs> อ้าวสมมุติว่าเออข้อยก็แอบคุยซื่อเจ้าบัดคุยซื่อๆแล้วเจ้าบ่ได้ใช้แบบว่าเออจริงจังกับข้อย
อื
แม่นบ่แหละเออบางเทื่อเว้าซื่อๆว่าสิบ่จีบจักเทื่อมีแต่คุยจะไปเรื่อยๆซี้มันก็เอออาจสิแบบโอ๊ยอย่าแล้วซะมีแต่คุยซื่อๆเพิ่นอาจสิบ่จริงจังแหละ
มอือ ๆ อืม อะแบบคือ คนใหม่เข้ามาแบบนี้นะ
อืม
แบบใจเจ้าสิบ่หวั่นไหวบ่แบบ แล้วบัดนี้ทีนี้กับอ้ายที่เจ้าคุยหั้นนะ เพิ่นสิบ่น้อยอกน้อยใจบ่ว่า เออ เจ้านี่คือเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาอีกหั้นนะ
มันจักสิว่านะมันก็มันมันก็บ่มันก็บ่หวั่นบ่ไหวดอกเพราะว่าในการที่เราคุยเนาะเราก็คุยแบบว่า
อืม
อะ สมมุติว่าคันคนใดเนาะ คนนี้ อ้าว สิว่านะ
อ้าว สิว่าแนวใดบัดนี้อะ
โอ๊ยตื่นเต้นเด้ข้อยบ่รู้สิตอบจั่งใดเนาะสมมุติว่า
<laughs>
<laughs> คือโอ๊ยข้อยไปคาคำถามเจ้านี่เนาะสาวน้อยเนาะเฮ็ดให้ข้อยเนาะเออสมมุติว่าคือเพิ่นเนาะเออคนคุยข้อยเนาะเออข้อยก็คือเพิ่นเว้าหั้นแหละ
อืม อืม
อ่าอย่าปิดกั้นตัวเองให้เจ้าคุยให้เจ้าเปิดไปถ้าว่าเจ้าพ้อคนที่ว่าดีก็ให้เจ้าเก็บไว้
โดย อื
อืมให้เจ้าเก็บไว้ก็คือเว้าแหละสาวเมยก็ยังบ่สาวเมยก็ยังบ่ได้คุยกับคนที่ว่าอ่าสาวหล้าน้อยหามาเนาะอ่า
มอือ ๆ ๆ ๆ
เอฟ ซีที่ให้มาหาข้อยก็ยังบ่รู้ว่าหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ
แม่น อืม เพิ่นหล่อใด
เราก็ เราก็ต้องอ่าคุยกันก่อนลมกันก่อนแม่นบ่แลเอ
เออ
อ
โดย
เราก็ยังบ่รู้บางเทื่อสิเว้าไปว่าเออคนนี้เอาคนนี้เราต้องคุยกันก่อนเออถ้าถ้าว่าให้ใจสาวเมยสิไปเปลี่ยนก็น่าสิยากยากแหน่หน่อยหนึ่งหั้นนะเพราะว่าเราก็คุยกับคนนี้ก็มันก็ค่อนข้างว่าจริงจังอยู่เดะซะ
อืม อา อื
อืม
ม อือๆโดย
ก็บ่รู้แหล้วค่ะสิว่า มาเปลี่ยนกันเนาะ โอ๊ยข้อยก็บ่รู้สิตอบจั่งใดโอ๊ย
<laughs> สองคนนี่สมมุติว่าต่างคนต่างดีเดะ ผู้นี้ก็ดี ผู้นี้ก็ดีแบบนี้นะ
เอาเบิดช่องเลยบ่
<laughs>
เอาสไตล์แบบ
คือสิมาโพดแท้เจ้านี่
เออ ถ้าเออทางพี่ก็โอ๊ยทางพี่ก็เสียดายพี่ก็เสียดายโอ้ยคนเราเนาะมันก็คือเว้าหั้นแหละดีคนละแบบเอาง่ายๆซะ
อืม อืม เนาะ
เออคนนี้ดีกับ
อาจจะแม่น
อ่าเราดีกับลูกเราแต่ว่าบ่ดีกับครอบครัวเราก็บ่โอเคเดะถ้าว่าคนนี้ดีกับครอบครัวเราแบบนี้มันก็สิแบบหนึ่งเนาะ
อืม อื
มันก็สิได้แบบนี้หั้นนะ
มอือ ๆ ๆ โดย ๆ ๆ ก็ยังถือว่ายังลมได้อยู่เนาะ ยังคุยได้อยู่เนาะ
แม่นยังคุยยังลมได้หั้นนะก็ยังบ่ปิดกั้นตัวเองหั้นนะ
อื ม หล่อแหละเอฟ ซี ข้อยผู้นี้นะ
หล่อบ่
อืม อายุยัง ยังบ่หลายเดะ
ยังบ่หลายบ่
แม่น
โอ๊ย
สี่สิบปลายหนึ่ง
อยู่ไสเดะเนาะ
อืม อยู่ไกล อยู่ไกล
อยู่ไกลอีกแหละ
แม่น อยู่ไกล
โอ้
ก็เลยว่าอยากให้ข้อยนี่เป็นสื่อให้ เป็นสะพานให้
สะพานอะไรอีกบัดนี้
เอ้า สะพานรัก เป็นสะพานรักหรือว่าเป็นสื่อกลางให้แบบทำความรู้จักกันแบบนี้หั้นนะ
สะพานหัก อ๋อ แล้วเพิ่นน่ะรู้จักกับข้อยบ่เพิ่นเห็นข้อยบ่ล่ะ
เอ้า เพิ่นเห็นเจ้าลกกล้าลำไร่ลำนา สาวเหมยคือดุมันแท้ว่ะ เออ ลกกล้าก็ไวว่ะ
ป๊าบ่ไหวจั่งใด
ก็เลยอยากทำความรู้จักหั้นนะ
<laughs> มันบ่มีไผเดะซะคันบ่เฮ็ดบ่มีไผเดะซะ
อืม นั่นแหละ
อืมเขาก็ต้องดิ้นรนเฮ็ดคือเก่าแบบนี้หั้นนะ
แม่น อ้าว เจ้าคิดว่าข้อยมาถ่ายคลิปมื้อนี้ เจ้าคิดว่าแนวใดซะ
อ้าวข้อยก็บ่รู้แหล้วเนาะอยู่ๆก็แล่นมาถ่ายคลิปข้อยก็แปลกคือกันแหล้วเนาะเออเป็นนั่นแหละ
<laughs> เออ คือในการที่ว่าเพิ่นเข้ามานี่ เพิ่นก็บ่ได้เข้ามาแค่ตัวเปล่าหรือว่าแบบแค่คำเว้าหั้นนะ มีการกระทำเพิ่นมาพร้อมเดะสาวเหมยเอ้ย
เฮ็ดหยังอีกล่ะ
เออ
อ้าวโทรศัพท์ข้อยเป็นหยังเฮ้ยนี่
เอ้าเนาะก็จั่งว่าหั้นแหละ บ่อยู่เจ้า จิตใจเจ้านี่สิชุน สิทุนเที่ยงอยู่บ่กับคนเก่า ในเมื่อแบบคนใหม่เข้ามาบัด เข้ามายังบ่ทันทำความรู้จักกัน ยัง ยังบ่ทันรู้ซ้ำหั้นนะ แต่ว่าการกระทำเพิ่นมาก่อนแบบนี้หั้นนะ เจ้าสิคิดว่าแนวใด ย้านจิตใจบ่ทุนเที่ยง
คนคุยข้อยก็คุยแต่คนเดียว
อืม
ข้อยบ่ได้คุยกับไผคันสิเข้ามาก็เป็นคนที่ชอบเราก็ต้องเอาง่ายๆซะอ่าต้อง
แม่น
เบิ่งกันไปอีก เราบ่รู้ว่าเออคนนี้ดีก็คือว่าสาวเมยก็ยังบ่เห็นคนนี้หยังว่าหั้นนะอืมเราก็ต้องทุนเที่ยงคือเก่าให้กับคนนี้เนาะเพราะว่าคือคนที่สาวเมยคุยซุอ่าปัจจุบันนี้ก็คือเพิ่นดีกับสาวเมยนะยอมรับเลย
อืม อื
เพิ่นดีกับอ่าสาวเมยแบบว่าแนวใดแบบฮักแพงครอบครัวเราหั้นนะแบบว่าช่วยเหลือเราเออแบบนี้หั้นนะก็คือถามว่าเพิ่นดีบ่คนที่สาวเมยคุยกับอ่าอ้ายผู้นี้นะ
ม อื ม อื
อืมยอมรับว่าเพิ่นดีหั้นนะ
ม ก็ดีเนาะ
แม่น
โอ้ คิดหนักเติบอยู่เดะซะบัดนี้
เหือจนออก <laughs> บ่ได้หนักอย่างเดียวเหือจนออก
<laughs> คนที่เข้ามาบัดยังบ่ทันเห็นหน้าเห็นตา บัดการกระทำมาก่อนแล้วบัดนี้นะ
แม่น อืม
เออ ก็คือมาอีหลีได๋เสมยเอ้ย บ่ได้ตั๋วได๋นี่นะ มาอีหลีได๋
ได้ได้อีกแหละ
โย่เนาะ
โอ้ยเหือออก
มาช่วยจ้างคนลำไร่ลำนาว่ะ
เพิ่นเว้านี่นะ
เออ
ป๊า
เจ้าว่าจำนวนเจ้าว่าเท่าใดนี่นะ เบิ่งทุกคน ให้เบิ่งจ้ะ
อิหยังอะนะ
อุ๊ยให้เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะว่าหลายหรือน้อยเนาะ ผู้ปึกบักใหญ่นะ
ป๊า บ่ว่าสาระน้อย
แม่น ก็คือเพิ่นเห็นเจ้าลกกาลำไร่ลำนาเนาะ ก็คือเจ้าเว้าในคลิปหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็เลยว่า เออ สงสารแล้วก็แบบอยากช่วยเหลือหั้นนะ แล้วก็อยากทำความรู้จักอยากคุยกันเลย
อ๋อ
แม่น ถ้าว่าเจ้านี่ยังแบบยังบ่ทันปิดกั้นหั้นนะ ก็สิอั่นลองคุยเบิ่ง
ไผเด้เนาะ
อืม ก็ยังบอกว่าเพิ่นหล่อได๋ อายุสี่สิบปลายน่ะ
ไผเด้สี่สิบปลายนี่อยู่ไสเด้สี่สิบปลายนี่
ป๊า ดโต ก็เป็นจำนวนเงินเนาะ เอาทั้งเงินบาทเงินกีบมาให้เพิ่น เงินบาทนี่หมื่นหนึ่ง เงินกีบนี่สามล้านปลาย
ป๊า มาแต่ไสอีก
<laughs>
บ่ว่าสาระน้อย
อืม มีปลายอีกได้ผู้ปลายมันก็เท่าไหร่ สองสาม
ป๊า
สองสามแสน
จะเบิ่งลูกก็ป๊า
อืม ผู้ลูกชายเพิ่นก็ดีใจแล้ว เบิ่งลูกชายดูผู้
โอ
ดีอยู่ทุกคนเลย
๊ยบ่คิดว่าฝันนี้สาระน้อยอีหลีบ่นี่นะ
เอ อ เอาอะดีหั้นแหล้วบ่อยู่ เดี๋ยวจิตใจเจ้าน่ะสิทุนเที่ยงอยู่บ่กับคนเก่าบัดนี้ เมื่อแบบ
ทุนเที่ยงทุนเที่ยงเก่าคนเก่าไป
<laughs>
ทุนเที่ยงเก่าคนเก่านี่ไป
เอาลอง
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ลองนับเบิ่งลองนับเบิ่ง
ป๊าทุกคน
ฮอดอยู่บ่ว่ายังเท่าใด
อืมเอาทุนเที่ยงคือเก่าได้
อืม
เพราะเพิ่นก็ดีกับเราเด้ซะก็คนคนใหม่เราก็ต้องเออก็ก็คุยก็คุยเบิ่งหั้นนะแต่ว่าก็
อืม อืม
จักสิว่าจั่งใดก็คนที่คุยซุมื้อนี้เพิ่นก็ดีกับสาวเมยหลาย
เออ โอ้ย ลูกชายกันเนาะทุกคน <laughs> แนวนี้แหละแม่เลี้ยงเดี่ยว <laughs>
ไอ้เฮ็ดให้แม่บ่โอเคไม่ใส่โอเคโอเคไม่ใส่ให้มาแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเคให้แม่ให้แม่ทอมใส่ให้ เออ อยากใส่ให้แม่ทอม
โอ้ยใส่ก็ผิดด้านลูกใส่ผิดด้านลูกลูกใส่ผิดด้านนั่นนี่โอเคให้แม่ใส่นั่นนี่เนาะโอเคขอบใจขอบใจโอเคแพงแม่
<laughs> อ
โอืเค
มพู้นใดลูกชายเพิ่นก็ โอ
โอ้้ยลูกก็อยากดื้อเด้อนั่นแหละข้อยก็คือว่า
ย อืม
โอเคอ๋อมีหยังอันนี้มึงอ๋อ
ป๊าเงินหลายแท้นี่
โอ้
เช็ดบัดนี้ เช็ดบัดนี้ ฮะ <laughs>
ทุกคนเอ้ยนี่แหละลูกสาวเมยนะสาวเมยก็บ่กล้าหาลมผู้บ่าว
ลองนับเบิ่งดูลองนับเบิ่งย้านมันบ่ครบมาตกเหี่ยหล่นหายใส่ก็
อุ้ยอุ๊ยลูกบ่เฮ็ดนั่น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 ลูกโนโนเลยบ่เฮ็ดนั่นบ่แพงบ่แพงแม่บ่แพงนั่นน่ะ
หึ เอาให้แม่เมยนับเบิ่งก่อนดูนี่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 อ่ะให้แม่ให้แม่เมยนับก่อนเด้อ
โอเคแม่มันนับก่อน เดี๋ยวให้แม่นับก่อนลูกให้แม่นับก่อนโอเคมาขอแม่ขอลูกโอเคขอบใจ
ว่าเงินครบบ่ อืมโดยโดยเอออ้าให้แม่น้อยอีกแม่ทุกคนเพิ่นให้แม่น้อยนะ
โอ้ให้แม่น้อยอ๋อ ให้แม่ โอเค
ป้าอ่ะให้แม่ทอมนับก่อนให้แม่ทอมนับก่อน
ให้แม่ อ่ะแม่ทำแล้วกันเด้อเป็นเด้อเดี๋ยวขอโอ้ยขออนุญาตเด้อทุกคนเด้อลูกก็อยากดื้อน้อยๆหนึ่งลูกบ่ได้โคตรโคตรดื้อเลยนะเอาง่ายๆซะ
โอ้ คือสิบ่ได้นับเลยล่ะค่อยเบิ่งนี่นะ <laughs> อันนับเงินบาทด้วยจ้ะ
เจอาเจอาบ่ดื้อลูกโอ้ยเขาว่าเขาเจ้าว่าลูกสาวเมยจะแม่นดื้อเนาะ
อืม
จะจะได้ค่อยกัน
อ่ะนับเบิ่งดูบัดนี้เนาะทุกคนโจะไปหน่อยหนึ่ง
โอ้ยกะขอโทษกับขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อเนาะเพอเมื่อกี้นี่ก็คือลูกสาวเมยหาได้มาอีกเลยเนาะเพอลูกสาวเมยก็ขี้ดื้อในนี่แหละปัญหาที่ว่าอ่าบ่กล้าอยากลมกับไผเลยหั้นนะ
อืม เออ
เนื่องจากก็คือลูกขี้ดื้อแบบนี้แหละเนาะ
โดยโดยโดย
โอ้ยสาวเมยก็ขออนุญาตโอ้โอเคเดี๋ยวไปอ่านอ้ายมินถาเด้อเด้อเดี๋ยวไปอ่านมินถาเด้อเด้อเดี๋ยวสาวเมย
อืมให้มินพาไปซื้อขนมเด้อ
หนึ่งสามขอขนมลายโอเคเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้นี่หนึ่งล้านเนาะ
อืม
โอ้ยสาระน้อยนี่เนาะขอยบ่ได้ฮู้เลยสาระน้อยเอ้ยข้อยกำลังว่าสิไปอันนั้น
ไปใส่
ไปผูกแขนแม่ของหมู่แม่ของนางจีนหั่นเด้
โอ้เพิ่นผูกแขนมื้อนี้บ่
อืม แม่น
อืม
สิอุ้ยอ้อยตำบาดเจ้าของ
บ่เจ็บหรอกได้เงินเด้มารักษาแผลใจ
โอ้ยเจ็บอยู่เด้อุ้ยแม่น
ยังเจ็บอยู่บ่จ๊ะ
อุ้ยเจ็บได้สาระน้อยเว้ากันแล้วกัน
บ่ <laughs> ยันว่า
อ่ะ
ยันว่าได้เงินได้ลืมฮอดเจ็บ
อย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
มาพี่มาพี่มา
ไปนำแม่น้อยถาไปเดี๋ยวไปไปดูแม่น้อยไป
มาพี่มามาอยู่นำแม่น้อยพี่มาเบิ่ง
อันนี้แหละปัญหาที่ว่าเออปัญหาที่แบบว่าเออบ่กล้าฮอดสิไปลมผู้บอกผู้บ่าวสิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะ
อืมอืมอืม
ย้อนลูกขี้ดื้อลูกบ่คือหมู่เด้ซะ
อาบอาบ
อ๋อมันยังถือออกไม้เด้อเบิ่งลูกยังถือออกไม้เบิ่ง
อีหยังอะนะอีหยังอะนะอ๋อคืออีโตยังนี่
แล่นไปเอาอันแว่นมาใส่อันนี้ก็คือจำนวนล้านหนึ่งคือกันอุ้ยสามล้านสามแสนห้าสิบปลาย
อืม อืมเจ็ดสิบปลาย
เป็นบ่ เจ็ดสิบปลายปลายอันสามพันไปกินนี่เออแม่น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 สามล้านปลายอันนี้หนึ่งหมื่น
ให้ว่า แม่นไปกี่นี่ หนึ่งหมื่นอื
สาม
ม
สามล้านสามแสนเจ็ดสิบปลายพันแล้วก็หนึ่งหมื่น
โดย
อ๋อแต่ว่าสามหมื่นหาบ่เคยบ่ฮู้เนาะกายคนนี้เนาะ
แม่นบ่ฮู้บ่ฮู้จักยังบ่
แม่น
ยังบ่ฮู้ซ้ำ
แต่ว่าเจ้าว่าอายุสี่สิบปลายนี่ป่ะคนอยู่ไสวะ
<chuckles>
ก็ขอขอบคุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ
โดย
ที่ว่าส่งเงินส่งทามอ่ามาให้สาวเมยเนาะ
โดย
อ่าก็ให้เพิ่นให้สาวเมยมาส่ำนี้ก็ขอให้กลับไปหาอ้ายเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะเนาะก็คือสิเห็นอ้ายก็อ้ายรับได้ก็รับได้ลูกน้องขี้ดื้อบ่แม่นหยังดอก
อืม โดยโดย
<laughs>
<laughs>
<laughs> ลูกขี้ดื้ออีหลีใดยอมรับ
เออเนาะ
อืม แม่น ก็คือว่า
<coughs>
<laughs> เพิ่นเข้ามาหาเขามันก็ครั้งแรกเลยเนาะ
แม่น ครั้งแรก
บ่ฮู้แหละ โอ๊ย
ก็แอบฮักมาแต่โดนแล้วล่ะเพิ่นว่า
เพิ่นเว้าหั้นใด
อืม
ป๊าแอบฮัก คือแอบดนแท้หยังวะ คือสิแอบ
นั่นแหละว่ะ เกือบเกือบเสือเหมยอันมีสามีว่ะ
คือสิแอบ
<laughs>
เกิดสาวเกิดสาวเมยมีสามีปะเนาะ
แม่นแม่น
อืม โอเคลูกอย่าเฮ็ดแนวนั้น
ๆแต่ก็ยังมาทันอยู่เนาะ
แม่นแม่นมาทันเพราะว่าคือความหมายหั้นแหละในการที่เราคุยเนาะ
เออยังทันอยู่
คืออ่า
แม่น
แบบว่าแนวใดเขาเจ้ายังบ่ได้แบบว่า อ๋อ ยังบ่มีคนแบบว่าเออมาแบบเออสาวเมยข้อยขอจีบเป็นชู้เป็นแฟนเจ้าเด้อแบบนี้นะ มีแต่แบบว่าเออมีแต่คุยกัน
อื
เออ ยังคุยกันแบบบ่ได้แบบมีไผสิมาจริงจังว่าเออข้อยฮักมักเจ้า
มอือๆ
เออก็ยังบ่คุยคือคนที่สาวเมยคุยก็คือเว้าคือเว้าหั้นแหละ
อืม
เพิ่นก็ยังบ่ได้แบบว่าเออสิให้คำแบบว่าข้อยฮักมักเด้อก็มีแต่คือเว้าเพิ่นว่าเบิ่งกันไปก่อน
โดย อื
เออเบิ่งกันไปก่อน
ม
แบบว่าอ่าถ้าว่ามันสิเป็นเนื้อคู่เฮ็ดจั่งใดก็เป็นเนื้อคู่กันอยู่หั้นแหละเพิ่นก็ว่านี่แหละทำนองนี้แหละเออนั่นแหละคือสาวเมยก็เลยว่าอืมแม่นความเดะหนึ่งมาก็คืออ่าคนสองคนที่อยู่นำกันก็ต้องเบิ่งกันไปยาวๆแม่นบ่ล่ะ
เนาะ โดย ๆ แม่นๆเนาะ
เออแบบเราเคยแบบว่าเออฮักปุ๊บปั๊บแล้วเนาะว่าเออข้อยฮักกับคนนี้เด้อเอาเป็นคนนี้เป็นชู้เป็นแฟนเด้อสุดท้ายมันบ่เป็นแบบนั้นเดะมันก็สิเลิกกันไวสิเปิดเบื่อกันไวแบบนี้หั้นนะ
อืม อืม เนาะ
อืม
คือเพิ่นก็แบบว่าให้อิสระเนาะ
แม่น
เออ เจ้าอยากลมกับไผก็ลม
แม่น
เพิ่นบ่ได้บังคับอิหยัง
เออแม่นแม่นกำลังว่าสิอั่นพากันไปกำลังว่าสิไปอั่นผูกแขนแม่นข้อยกำลังสิผูกแขน
อืม เกือบบ่ทันเนาะเกือบมาบ่ทันทางก็เกือบข้อยล่ม <laughs> โอ๊ย
แม่นบ่ทางยาก
ทางยากแรงอะดิ
เออข้อยกำลังว่าสิไปอั่นผูกแขนเขาเจ้า ผูกแขนแม่ของนางจินนั่นแหละก็เลยว่าเออเอาลูกไปนำเจ้าดำนาอยู่ลุ่มพู้นน่ะ
อืม อื
อีแม่อีแม่ลงอีแม่ลงมื้อนี้นะก็กำลังว่าสามไร่ให้มันแล้วซะเพราะว่าแฮ่งบ่แล้วซ้ำ
ม โอ้ อีแม่ลงลำเนาะ เออ ก็โอเคจ้ะเนาะ
คิดดิ
ตอนนี้ก็เงินก็มาฮอดจอดถึงเจ้าของแล้วเนาะ
อืมก็ขอบใจสาวละน้อยคือกันเด้อที่เอาเงินมาให้เด้อเนาะ
อืมขอบใจเช่นกัน <coughs> ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นที่ไว้เนื้อเชื่อใจสาวหล้าน้อยเป็นสะพานรักหรือสะพานบุญในครั้งนี้เนาะ
แม่น
ก็ทั้งสองหั้นแหละ
โดยลูกหลานเอ้ยโอ้ย
จั่งใดก็ลองคุยกันเบิ่งเนาะ
เอฟ ซี เอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ
โดยอะส สบายดีเด้อสาวเหมยเด้อ
โดยสบายดีเด้อลูกในลูก
<laughs> สบายดี สบายดีป่าลุง <laughs>